ไอซ์ รัชนกแสดงจุดยืน เรียกได้ว่าคงเป็นกระแสที่คนทั้งประเทศกำลังให้ความสนใจกันอย่างมากมาย จากกรณีที่มีรายงานผลโหวตเลือกนายพิธาเพื่อดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยผลปรากฏว่าเห็นชอบ 324 เสียง ไม่เห็นชอบ 182 เสียง และงดออกเสียง 199 เสียง ซึ่งเสียงเห็นชอบไม่ถึง 376 เสียง ทำให้นายพิธาไม่ได้รับการเลือกเป็นนายกคนที่ 30 และต้องรอโหวตใหม่อีกครั้งในวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ที่จะถึงนี้ และล่าสุดต้องบอกว่าทำเอาการเมืองร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทัวร์ลงไอซ์ รักชนก สสป้ายแดงแห่งพรรคก้าวไกล ที่ร่วมงานกับแบรนด์แว่นตาดังประกาศจุดยืนชัดเจน โดยการจุดพลุอำลาเผด็จการริมแม่น้ำเจ้าพระยาปมพิธาชวดนายกขณะที่แบรนด์แว่นตาดังก็ได้โพสต์ภาพคู่ไอซ์ รักชนก ขณะจุดพลุพร้อมระบุข้อความว่าเผด็จการต้องล่มสลายประชาชนชาวไทยจะเป็นฝ่ายชนะ กัปตันร่วมกับสสไอซ์จากพรรคก้าวไกล จุดพลุไฟสุดงดงามบนเรือที่แล่นอยู่แม่น้ำเจ้าพระยา โดยพลุได้จุดเป็นคำว่า RIP เผด็จการ โดยพลุนี้ได้เริ่มจุดตอน 19:19 น.ที่ผ่านมาซึ่งหลังจากเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลไอซ์ รัชนกนั้นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์มากมายอาทิเช่น ไม่โอเคกับพฤติกรรมแบบนี้ นี่ก็เลือกส้มแต่ทำแบบนี้ไม่มีวุฒิภาวะเลย เราเชียร์ส้มแต่ไม่อยากให้ทำอะไรแบบนี้ นิ่งให้ดูคูดีกว่า ประชาชนจะยิ่งรักมากกว่า 14 ล้านเสียงนะไอเลิกเหอะ เราต้องวางตัวใหม่แล้ว เป็นสสไม่ต้องไปลงเล่นอะไรแบบนี้ให้คนอื่นเล่นไป เป็นต้น